สวัสดีครับคุณผู้ชมมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับช่องอุเทนพาทำ คุณผู้ชมครับรถยนต์ที่บ้านผมเวลากดปุ่มเปิดแอร์หลังตัวนี้นะครับ นะฮะไฟมันจะไม่ติดปกติมันจะมีไฟสีเขียวๆขึ้นตรงนี้นะครับแต่ตอนนี้กดไปแล้วไฟมันก็ไม่ติดนะครับ ผมก็เลยลองไปหาราคาถ้าจะเปลี่ยนปุ่มตัวนี้นะครับถ้าเป็นของแท้ศูนย์เนี่ยตัวหนึ่งก็ประมาณ800กว่าบาทถึง900กว่าบาทเกือบเกือบพันนะครับทีนี้ ผมก็ว่าปุ่มตัวนี้มันไม่ได้เสียอะไรน่าจะเกิดจากหลอดไฟที่อยู่ในนี้มันขาดเดี๋ยวนี้เราจะมาลองเปลี่ยนหลอดไฟที่อยู่ในปุ่มเปิดปิดแอร์หลังตัวนี้กันดูนะครับ ขั้นต้นเลยนะครับเดี๋ยวเราจะต้องถอดแผงตัวนี้ออกมาก่อนนะฮะแล้วก็ถอดปุ่มตัวนี้ออกมาเพื่อที่จะเปลี่ยนไฟนะครับเดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันนะครับ เวลาที่เราจะถอดแผงตัวนี้นะครับ <clears throat> จริงๆแล้วเจ้าแผงตัวนี้นะฮะมันสามารถที่จะดึงออกมาได้ตรงๆเลยนะครับเราก็ลองดึงดู นะฮะ นี่นะครับ มันก็จะออกมาแบบนี้นะครับก็จะสามารถดึงออกมาได้ตรงๆแบบนี้เลยนะครับหลังจากนั้นเราก็ต้องถอดเจ้าปุ่มตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ โดยการดันนะฮะดันจากด้านในนะครับ ดันจากด้านในให้ปุ่ม มันทะลุออกมาแบบนี้นะฮะ แล้วเราก็ ถอดปลั๊กมันออกก่อน นะครับถอดปลั๊กสายไฟออกก่อนนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกัน นะครับ ก็จะมีหลอดไฟอยู่2หลอดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีเปลี่ยนหลอดกันนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาถอดหลอด ไฟเล็กๆตรงนี้ออกนะครับตรงนี้เรียกว่าหลอด T3 นะครับ แล้วก็บิด แล้วก็เคาะมันนิดนึง นะครับมันก็จะออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ผมก็จะมีหลอด T3 เนี่ยนะครับซื้อมาก็เอาตัวนี้ใส่แทนเข้าไป นะครับ ใส่เข้าไปให้มันตรงนะฮะให้มันลงล็อกนะครับ มันจะมีล็อกของมันอยู่นะครับ พอมันลงล็อกแล้วก็บิดนิดนึงนะครับ ให้มันล็อก มันก็ใช้ได้ โอเคเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปลองใส่แล้วก็ลองทดสอบกันดูว่าใช้ได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็ลองเอาสวิตช์กลับมาเสียบเข้าที่ปลั๊กตัวเดิมเรียบร้อยแล้วนะครับก็ลองมาเทสดูว่าเวลากดแล้วไฟมันจะติดไหม เรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็เป็นไฟติดสีฟ้า นะเพราะว่าตัวหลอด T3 ที่ผมซื้อมาเนี่ยเป็นสีฟ้านะครับก็จะมีไฟสีฟ้าติดขึ้นมาก็เป็นอันว่าใช้ได้นะครับ ไม่ต้องเสียเงินเปลี่ยน ปลั๊กใหม่เปลี่ยนสวิตช์ใหม่นะฮะเกือบพันนะครับสวิตช์ชุดนี้เกือบพันนะครับแค่เปลี่ยนหลอดไฟก็ใช้ได้แล้วนะครับนี้เดี๋ยวก็ ใส่กลับเข้าที่นะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ใส่กลับ เข้าที่ไปก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ